ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้ว สุดยอดนะคะ อบต่ออีกจักหน่อยให้น้ำมันลดกว่านี้นะคิดว่า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ ก็มื้อนี้นะน้องสีนุ่นนี่สิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะหมู่อีแม่มาหาที่โคกหนองนาเนาะก็ทำแกงหน่อไม้นะคะ ปันเพิ่นกินค่ะ นี่นะคะ เมนูต้อนรับเฮาก็แกงใส่เห็ดขาวนี่ล่ะค่ะกะ เห็ดขาวนี่ของมักผู้เลยบ่น้อนะคะ อันนี้คือของมักน้องสีนุ่นเลยเด้ นี่นะคะ แป๊บเดียวแกงเสร็จแล้วนะคะวาบเลยนะคะ ฝีมืออีแม่นะคะจั่งใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมแรงค่ะ เมนูต่อไปนะคะน้าซาดนะคะ จะพาเราไปเอาข่านั่นเองค่ะ FC น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเฮ็ดหยังนะคะ เมนูต้อนรับที่โคกหนองนาเรา ต้องบ่ธรรมดาค่ะ นอกจากแกงหน่อไม้แล้วนะคะ มีหยังอีกไปเบิ่งกันค่ะ
ต้องเอาขาอ่อนนี่ล่ะ เอาขาอ่อน
หาแก่ไม่ได้บ่
อืม ขาอ่อนอร่อยกว่า อืม
ซ้ำนี้ก็พอบ่หรือเอาหลายก็นี่อยู่
ขาอ่อน อ่ะเอาอีกอันหนึ่ง เอาอีกหนึ่งอัน
น้าสาดก็ลงมือขุดข่าเองเลยค่ะ ก็เลือกเอาแต่ข่าอ่อนๆนะคะน้าสาดว่ามันจั่งแซ่บว่าซั้นเนาะ
แจ๋วเลย ต้องเอาขาอ่อน จำได้ ไป ล้างก่อน ล้างให้สะอาดก่อน
เราต้องล้างข่านี่ให้สะอาดเด้อค่ะ ล้างขี้ดินขี้ดอนออกให้เรียบร้อยเนาะ
โอเคแล้ว
บัดนี้ก็มาจัดการค่ะ เราก็เฮ็ดโคเนาะ เพื่อที่จะเตรียมเอาไป เฮ็ดเมนูของเรานะคะทุกคน นั่นก็คือ จะเฮ็ดอบไก่เนาะนะคะ มาโคกหนองนาต้องได้กินอบไก่น้องสีนุ่นเด้อนะคะบ่แม่นดอกฝีมือน้าสาดนะคะมื้อนี้ <laughs> น้องสีนุ่นบ่ได้เฮ็ดนะคะมื้อนี้เบิ่งน้าสาดเนาะสูตรน้าสาดค่ะมื้อนี้ ไป เริ่มเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ่าวผู้ไทเข้าโคเนาะ มาค่ะ บัดนี้ก็คือวัตถุดิบนะคะที่ขาดบ่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือไก่ของเรานะคะ มื้อนี้ไก่ก็มีได้เท่าไปเลยนะคะ ไก่ค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ ก็หาแต่เลี้ยงไก่อีพ่อบ่ส่ำใดนี่ได้กินแล้วเด้นะคะ <laughs> อ้าว บ่แม่น <laughs> บ่แม่นไก่อยู่โคกหนองนานะคะ หาแต่เลี้ยงนะคะ บ่แม่นเลี้ยงเมื่อวานนี้ มื้อนี้คือสิได้กินอบโลดนะคะ มันก็จะโลดเร็วเกินไปบ่นะคะ <laughs> นี่นะคะ น้าสาดก็เอ็ดโคเรียบร้อยเนาะ แต่น้องสีนุ่นนี่ยังบ่กล้าเอ็ดโคไก่เด้อค่ะทุกคน นี่ค่ะ เบิ่งน้าสาดเอ็ดก็เรียนรู้ไวนะคะ ถึงแม้เราจะบ่ได้เอ็ดก็เรียนรู้ไวจะได้ฮู้เนาะ พุ้นน่ะ FC เบิ่งค่ะ จีดุยดำก็จอบอยู่นะคะ สงสัยสิอยากกินละนะคะ ขนาดหาแต่โคไก่ซื่อๆเด้นี่ บ่รู้ว่า FC น้องสีนุ่นนี่สิอยากกินแล้วบ่น้อนะคะ เมนูต้อนรับที่โคกหนองนาเราเนาะ แต่คันยามน้องสีนุ่นเอ็ดนี่ รับสมัครคนโคไก่ให้เด้อค่ะ <laughs> บ่กล้าโคเองนะคะ รับสมัครเด้อ ผู้ใดอยากสมัครอยู่บ่น้อนะคะ <laughs> โคไก่กะใกล้สิแล้วละค่ะทุกคน กะขาสุดท้ายแล้วเนาะ บัดนี้ก็จะพาไปเบิ่งวิธีเอ็ดนี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เริ่มเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เครื่องอบนะคะ อันนี้ก็จะซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยเนาะ เครื่องอบนี่ก็คล้ายๆเครื่องพะโล้เลยเด้ น้องสีนุ่นเข้าใจแบบนี้เลย นี่ก็จะมีผงอันนี้ให้พร้อมนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกง นี่ใส่หมดถุงเลยเด้ทุกคน ใส่เข้าไปแล้วบัดนี้ก็น้ำส้มสายชู เอ้า บ่แม่นนะคะ อันนี้คือน้ำกระเทียมดอง เว้าผิดนะคะ ก็จะใส่หมดถุงเลยเด้ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ใส่น้ำเปล่ากะประมาณครึ่งหม้อค่ะ ก็เบิ่งเนื้อไก่เราพร้อมว่าให้มันพอดีกันเนาะ แล้วก็เครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ต้องพร้อมเด้อค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนเข้ากันแล้วบัดนี้เราก็สิไปปรุงรสชาตินะคะ ให้มันแซ่บให้มันนัวเนาะ
เสร็จแล้ว อ๋อ
เริ่มเลยค่ะ จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่มักหวาน มักหวานน้อยหวานหลายก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้นะฟ้าก็จะใส่ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่คนอร์พร้อม คนอร์รสหมูเนาะ จะได้เพิ่มความนัวนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ไปเลยก้อนหนึ่ง เพราะว่าไก่เราก็บ่ได้ตัวใหญ่ปานใด แล้วก็จะเอาไปอบเลยค่ะ มื้อนี้อบเตาแก๊สนะคะ นี่เลยนะคะ ที่ขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือใบมะกรูดนะคะ ใส่หลายหอมหลายเด้ <laughs> ดุกดุยก็คือนอนเฝ้าอบไก่เลยค่ะทุกคน เบิ่งเอานะคะ แต่ตั้งหม้อเด้นี่ บัดนี้ใส่เกลือเพิ่มอีกจักหน่อยนะคะ แล้วก็บ่คนเลยเด้ สูนะสัตว์ <laughs> แซวๆนะคะ ก็อบไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะไปซิมกันเด้ บัดนี้ฮอดเวลาแล้วเนาะ เริ่มเลยนะคะว่าจะแซ่บบ่
ซิมค่ะซิมแม่มาซูมดูว่ามัน
โอ้โห หอม
โคตรแบบเป็นแต่แสบขนาด
ฟดเป็นตาแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง น้องสีนุ่นแล้วโอ้ยอยากให้ FC ได้เห็นนะคะ
ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้ว ยอดนะคะ อบต่ออีกจักหน่อยให้น้ำมันลดกว่านี้นะคิดว่า
อืม
แม่นบ่นะจ๊ะ
โอ้แซ่บแล้ว
ต้องอบอีกจักหน่อยแม่นบ่ให้น้ำมันลดลงอีกจักหน่อยแม่นบ่
ยอดเลย กะหน้าได้แล้ว
น่าจะได้แล้วเนาะอีกประมาณ5
ได้แล้ว
นาทีก็กินได้เลยหรือกินตอนนี้เลยก็ได้นะคะ
อืมได้แล้ว
สุดยอดเลยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้นะจะไม่ได้พลาดคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนวันนี้แขกมาเยอะนะคะเพื่อนคุณแม่มาก็เลยขอปิดคลิปไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นั่นล่ะค่ะพี่ๆ FC มื้อนี้ก็จัดการแน่นะคะ เพราะว่าหมู่อีแม่เพิ่นมา โอ้ย อบไก่บ่ทันใดนะคะ ฝนก็ตกแรงนะคะ ไปค่ะเบิ่งบรรยากาศฝนตกกันค่ะ FC โอ้ย บัดนี้ฝนพัดตกห่ำซ้ำค่ะทุกคน ก็ ฝนก็ตกดีอยู่ค่ะ โคกหนองนาเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกแรงแท้เดะ ก็พอดีมีแรงนะคะ พอดีต้นไม้เราก็ได้ น้ำฝนมา มันก็จั่งได้ใหญ่เร็วๆ
ล่าสุดคือฝนตกนะคะทำอบไก่เสร็จสักพักคือฝนตกเลย ต้องหาที่บังไว้เพราะว่าฝนมันตกแรงนะคะฝนสาด
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็ฝนตกแรงขึ้นแรงขึ้น ฝนก็สาดเนาะ มาโคกมานาก็จั่งซี้ล่ะค่ะ จักสิเฮ็ดแนวเลอนะคะ เราก็เลย ไปหาผ้ากันเนาะมา บังไว้นะคะ ให้แขกเพิ่น <laughs> นะคะ ให้หมู่อีแม่ว่าซั้น โอ้ ฝนสาดเปกนะคะ โอ้ย ทั้งลมทั้งฝนตกแรงขึ้นขนาดค่ะ
กระทะ ลอย
เบิ่งเอาค่ะ ฝนลมแรงปานเลอนะคะ กระทะตะหลิวจนว่าสิตกนะคะ เบิ่งปลิวว่องว่องว่องอยู่ <laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนเนาะ เมื่อเข้าสู่ยามฝนนี่ บางคนนี่ก็สินึกถึงการเปียกชื้น บ่มักเลยมันจื้นมันจืะ แต่ว่าบางคนนี่ผัดมักเดะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันเป็นหยดน้ำจากธรรมชาติเนาะที่ตกมาจากสวรรค์ แต่ก็จั่งว่าล่ะค่ะ อารมณ์ในมื้อฝนตกนี่สิเฮ็ดให้เราอะรู้สึกเหงา หรือบางเทื่อก็สิโดดเดี่ยว แต่ว่ามันก็มีความสวยงามของมันอยู่เสมอค่ะ เมื่อฝนเซาตกเนาะ เราก็สิได้พบกับฟ้าหลังฝนที่สวยงามค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปมื้อนี้ก็เอาบรรยากาศนะคะ ที่วาริชภูมิมื้อนะฝนตกแฮงนะคะ จนว่าน้ำสิท่วมนะคะ ก็เลยจะมีแคปชั่นนะคะ มาฝาก FC ก่อนไปเนาะ โดนฝนอะเป็นไข้ แต่ถ้าโดนใจอะเป็น FC นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย